การฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบ โคกหนองนาโมเดล จังหวัดศรีสะเกษ รุ่นที่ สิบสอง กลุ่มเป้าหมาย เป็นครัวเรือนต้นแบบ และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบจากอำเภอกันทรลักษ์จำนวน หนึ่งร้อยสอง คน
ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยน้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมี
ไอ้วิกฤตไวรัสตัวเล็กๆเนี่ย มันทำให้ได้รับผลกระทบไปหมด แต่พอหลังจากที่รัฐบาลกู้เงินมาเนี่ยก็เห็นความสำคัญก็ทำในหลายๆส่วนส่วนหนึ่งก็คือในภาคเกษตรนี่แหละ นะครับก็มอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยศรีสะเกษเราก็ มีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพัฒนากรที่อยู่กับพวกเราเนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงก็ ให้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเนี่ยภายใต้หลักทฤษฎีใหม่เนี่ยนำมาสู่การปฏิบัติ ให้มันเป็นรูปธรรม ในลักษณะของรูปแบบโคกหนองนาโมเดล
โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสา
หลักสูตร สี่ คืน ห้า วัน เป็นการสร้างความรู้ ความเข้าใจหลักกสิกรรมธรรมชาติ และฝึกปฏิบัติฐานเรียนรู้ สิบ ฐาน ให้เข้าถึงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่มพูนความรู้ที่เป็นเงื่อนไขสำคัญ ในการพัฒนาคนสู่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน และกำกับการใช้ด้วยเงื่อนไขคุณธรรม อันเป็นแก่นของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำ
สอดแทรกการพัฒนาความคิดจิตใจ ความเป็นไทย ด้วยการสร้างวินัย สร้างความตระหนักในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเย็นเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องรักษาแผ่นดินด้วยการทำเกษตร เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเอง และสร้างความมั่งคั่งใหม่ ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้
หนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสา ความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย
และการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการกระทำและร่วมมือกันระหว่างผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง
ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้
โดยมีครูพาทำเสนอแนะเพิ่มเติม การฝึกปฏิบัติสุขภาพพึ่งตน พัฒนาสามขุมพลัง พลังกาย พลังใจ พลังปัญญา ด้วย สิบท่าพญายม การฝึกปฏิบัติ จิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามือสามัคคี พัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ หรือเรียกว่าการลงแขก การออกแบบเชิงภูมิสังคมไทย การฝึกปฏิบัติการสร้างหุ่นจำลองการจัดการพื้นที่ และนำเสนอให้มีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบพื้นที่เชิงภูมิสังคม ภายใต้องค์ความรู้ใน หก มิติ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ป่า คน
อย่างบ่อนะครับบ่อสองบ่อนี้นะครับจะมีบ่อปิดบ่อเปิดยามไม่มีน้ำนะครับสองบ่อนี้นะฮะสองบ่อนี้สามารถ balance กันนะครับเห็นไหมครับอันนี้
และ Team Building การฝึกปฏิบัติการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตหาอยู่หากิน
ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎี
โดยผู้ผ่านการฝึกอบรม ต้องนำความรู้ไปออกแบบและพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาโมเดลของตนเอง อย่างเหมาะสมตามภูมิสังคม ให้ประสบความสำเร็จเห็นผลเชิงประจักษ์ สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพึ่งตนเองได้
หากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืนหากแม้นทำได้เมืองไทยเรายั่งยืน